สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ บ่ได้ออกมาท่งไฮ่ท่งนาแต่โดนแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ออกมาส่องเบิ่งงัว ได้ยินว่ามันสิออกลูกนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นสิได้ไลฟ์สด ก็เลยย้านบ่มีเวลาออกมาส่องเบิ่งงัว มานี่มุมมา ไสล่ะ คือว่าสิออกลูกล่ะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ยังงัวสองตัวนี่แหละ จารย์หลอยก็ดีนะครับ งัวตัวนั้นก็งัวอ้ายดอก บ่แม่นงัวจารย์หลอย นี่งัวจารย์หลอยตัวนี้ มานี่ลูกมา จำได้ไหม เออ โอ้ ย่างมาหาพร้อม ฮู้จักความตัวพี่น้องนะครับ อีแดงต้อย อีแดงต้อย นั่นย่างมาหามึนๆ พี่น้องนะครับ นั่นครับตัวสิออกลูกครับ ไม่ยังลูก หึ กินหญ้าอิ่มบ่มื้อนี้ หึ แดงต้อย พุ้นน่ะ หู แดงต้อย แดงต้อย หึ เป็นจั่งใด นี่ครับ บ่ได้เบิ่งทั้งก้นทั้งหลังมันก่อน เดี๋ยวจั่งเล่นลูก จั่งเล่น ท้องกำลังใหญ่ บ่เพิ่นว่าครบรอบสิออกแล้วเด้พี่น้อง สิคลอดแล้ว แต่ว่าหังคือบ่ทันคลอดอยู่ซั่นเด้ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจักหน่อย โอ้ย มันบ่ทันได้อันนี้ปานใดซ้ำตัวนี่ กล้องก็มัวแน่พี่น้อง แสงไฟมันสาดลงมา นี่นะครับ นี่ เป็นจั่งใดน้อ ใกล้สิคลอดไปน้อ คือสิยังอีกโดนอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งลักษณะแล้ว เพิ่นคือว่าฮอดขวบมันแล้ว มันสิคลอดแล้วเดือนนี้เพิ่นว่า แต่ว่าออกมาเบิ่ง ห้วย มันคือจั่งบ่ทันได้ปานใดซั่นเด้ ยังได้การอยู่ ท้องก็ดี แต่ว่าหังบ่ทันได้มีน้ำย้วยน้ำหยังออกพี่น้อง ออกมาส่องเบิ่งงัวมันสิคลอดลูกซั่นเด้ เลยมาเลาะเบิ่งนานำนะครับ มาเบิ่งปลาอยู่หนองนะครับ หนองปลาผักตบตอนนี้ก็แพร่หลายแล้วล่ะ แต่น้ำก็ยังดีอยู่พี่น้อง น้ำยังหลายอยู่เด้นะครับ น้ำก็ยังหลายอยู่ คือสิมุมแล้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นตะมุมแล้งอยู่ดอก เบิ่งลักษณะแล้วฮอดสงกรานต์เลย สงกรานต์จนฮอดหน้าฝนพุ้นล่ะพี่น้อง นี่น้ำยังหลายอยู่เด้ น้ำนาจารย์หลอยก็ดี อยู่หนองก็ดีนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ เอ้า หัวหน้าบ่ลงเอาปลาบ่ ลงเอาปลาบ่นั่น <laughs> เอาปลาไปปิ้งบ่ <laughs> อาคมมานำครับพี่น้อง เพิ่นออกมาส่องเบิ่งนานำ บ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว จารย์หลอยก็บ่ได้ออกมาจักเทื่อนะครับ บ่ค่อยได้ออกมานาจักเทื่อตั้งแต่โดนๆ แล้วนะครับ ยาก มื้อแลงก็ว่าสิไลฟ์สดกับน้องๆ อีกนะครับ มื้ออื่นก็ฮอดมื้องานแล้วนะครับ มหกรรมลำซิ่งปะทะรถแห่มื้ออื่นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ออกมานา มาส่องเบิ่งนาค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ จักหน่อยก็เมืออาบน้ำอาบในเตรียมไลฟ์สดแล้วล่ะนะครับ ว่าออกมาส่องเบิ่งงัวซั่นเด้ เพิ่นว่างัวสิออกลูก มาเบิ่งแล้วยังคือเก่าอยู่ นะครับยังโอดปวดอยู่นะครับ งัวอยู่คอก แล้วค่ำแล้วนะครับ เลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งไร่เบิ่งนานี่แหละพี่น้องนะครับต้นหมากหมอกหมากม่วง โอ้บักม่วงนี่ก็เป็นหมากจับดีขนาดปีนี้ มื้อดอกม่วงกินดอกพี่น้องปีนี้นะครับ บักพร้าวน้ำหอมจันร้อยกะ เสียอย่างเดียวว่างัวกัดมันก็เลยบ่ค่อยสัตว์ปานใด นะครับต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับขนอดฝนใหม่มากก็สิงามอยู่ดอกนี่ครับบักม่วง บักม่วงจับหลายอยู่ดิ นี่ครับ มะม่วงมะม่วง โอ้ต้นนี้แห้งดก นี่นะครับแต่หน่วยๆมันปิดออกก็ดีเด้เขาเจ้าว่า มันจังบ่อันนี้ มันจังบ่หามกันแห้ง นะครับจงไว้เฉพาะหน่วยที่เป็นตะเอา ครับนี่ดึงออกน้ำเพิ่นว่า นะครับมันหลายหน่วย ดกอยู่ครับพี่น้อง บักม่วงก็พอได้กินอยู่ดอกปีนี้พุ่นต้นนั้นก็ดกคือกันนะครับ เอาบ่ปลานั่นหัวหน้า เอาปลามาปิ้งบ่นี่ เอามาปิ้งอีกที่เฮามา เดี๋ยวให้อาคมท่านอาคมเพิ่นลงใส่ด่างจักบาทพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยว เอาปลาเมื่อกินแรงน้ำ นะครับเอาปลาเมื่อกินแรงด้วยดีกว่าไหนๆก็ได้ออกมาแล้ว นะครับไปเบิ่งท่านอาคมเพิ่นสิเอาด่างลงใส่ปลายามมื้อแลงนะครับพี่น้องครับ มามามาเอาปลามากินน้ำเฮา เอาด่างมาเอาด่างมาเอาปลามากินน้ำ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เอ้าไปจังไดล่ะโอ้เดี๋ยวบ้านหัวอาหารอยู่บ่จะบ้านนะเว้ย มันยามเฮากินแล้วมันสิมีติดหัวอาหารมันสิขิวนะ เออกลางไม่ได้ก็ถือเด้ปลาข่อยไหมค้างไว้คักกระดอไหม <laughs> ปลาค้างไว้คักกระดอ เออ กะจังไดก็ถือได้พี่น้องเอ๋ย แม่นบ่มันสิเบิดละติสนะ ผู้ใดรักอุปซิวบ่นี่ห่วยบ่แม่นบ่แม่น ลูกปลานั่นนี่นี่ ลูกปลาในลูกปลาตะเพียนนี่นี่ ตัวใหญ่อยู่เนี่ย โอ้น้ำยังเลือกอยู่ตัวนี้เพียงเอวอยู่ตัวนี้ เออ
คุ้มแรงอยู่ดอกมันบ่มีแนวสูบใส่เอาไปโทษให้แล้วนี่ มันแม่นบ่เลยคือบ่กลางตัด
ยาวเติบเอาคือว่าสิลงซั่นว่างั้น
ใส่ขายาวขายาว
โอ้ใส่ขายาวเลยบ่ลงเลย
มันหนาว
โอ้มีคนลงแทนล่ะดีใจเลยเออเอา มาพี่น้องครับสิหมานบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งนะแต่ว่าปลาขังไว้บ่หมานเป็นไปบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
ใส่สนมันมองใส่เหล็ก
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลาเพิ่นว่า
แม่นเป็นซั่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วฮอดไสละบาดนี่ จะมาทางไหนมาทางพี่บ่ โอ้รอฟังรอฟังคนว่าป๋ามันสิอยู่รอฟังพี่น้อง
สั่นนะมันถือบ่มันสิได้ซำใดนะครับ
แม่นบ่โอ้แต่โอ้ยโอ้ยแต่สิล่ม ค่ำแล้วทั้งสิฟ้าวเมื่อเตรียมของไล่สดมื้อแลงเตรียม ลำโพงเตรียมเครื่องเสียง ฮะ มันตื่นละบ่ มันตื่นหรือปลาเบิด มันเขาลักกินเบิดละบ่ ไม่ดีถามกันนะผู้ใดขึ้นมาลักกินแต่ปลาคนเด้อ
ดีดโลดครับดีดโลด
ลากเอาจังสันเลยติ ฮะ จุบจับจุบจับอยู่บาดนี่ โอ้จานลอยบ่นั่น จานลอยลัดธงมาแล้วพุ่นจานลอยอ่ะ ได้ยินว่าเอาปลาเอาปลาแต่ลัดธงมาแล้ว สืบขี้มูกเกียดๆมาแล้วเฮ้ยได้บุนี่ ห่วยคือละลากด่างไปคือจังอีหยังแต่บัดนี่ มันแม่นบ่ล่ะ เต้เอาตามสะดวกสนะถาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ เพิ่นว่าลากด่างเอามันสิคักว่าซั่นน้องเล็กว่า มันสิเป็นแนวไหนถาเบิ่งดู
ทนอยู่ได้นะครับนี่
ถือบ่เล็กเอาถืออีหลีแล้วเล็กน่ะฆ่าแล้วฆ่าแล้ว เอาคือว่าดีแต่ คือว่าดีแต่พี่น้องครับถืออีหลีครับพี่น้อง เออปลาเลี้ยงอีหลีเด้ พี่อยู่ตั้งพี่ น้ำนี่ก็ซ้ำเพียงเอวอยู่ดอกพี่น้องน้ำก็ถือว่าหลายเติบอยู่นั่นนี่ถือของเพิ่นอยู่ได้หั่น พอได้ปิ้งมื้อแลงนี่นะปี้มันมาเข้ามาอยู่ฟังพี่เบิด เออเอามาโลด4-5ตัวก็พอแล้วพอได้ปิ้งมื้อแลง
ผมมันบ่สิหาตัวดอกนี่เบิ่ง
เอาฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้ว โอ้เอามาเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้สิพาลบ ตัวเดียวน่ะสองตัว
มันมองสั่นนะครับ
โอ้ มาพอได้ปิ้ง
มันถืออยู่มันรู้ครับมองแบบมันบ่พอดี
ได้สองตัว พอได้ปิ้งตัวนั้นเด้เอาขึ้นเมื่อว่าหันเด้
อยู่ครับผมครับ
เออเอาอยู่ในคู่กับมีสนะพ่อสนะ ตัวขึ้นมาว่าหันก็ได้หลายตัวเติบอยู่ปลาตะเพียนกำลังงามๆ <laughs> เออไปเอาใส่น้ำกันหมูมัน เออมาแต่ใส่ละมิสเตอร์ลอย มิสเตอร์ลอยจะมาทำอะไรอ่ะ ย่างกุบจุ่มกุบจุ่มไปมิสเตอร์ลอยไหม ใส่ คือว่าไปเอางัวเพิ่นสิเอางัวไปส่งบ้านนาเจริญ เออ เชฟใหม่ นี่ครับว่าสิเอาเมื่อไปบ้านจะได้เพราะว่ามันสิคลอดแล้วก็เลย ไปเบิ่งใกล้ๆ อยู่บ้านนะครับเถื่อมันออกลูกพอได้เห็นได้กินน้องมานำนะครับพี่น้อง ว่าสิเอางัวเมื่อไปบ้านซั่นเด้ เลยว่าให้เชฟใหม่เอารถมาใส่เอางัว นะครับ นี่ มีอยู่สองตัว อีแดงต้อย มาเล่นกันตะข้าวเฮาสิเมื่อแล้วได้นี่ สิเมื่อไล่สดแล้วได้ลูก แดงต้อยแดงต้อย ไป บาดนี้เขาเมือพี่น้องครับ เพราะว่าสิได้ไปเตรียมของไลฟ์สดนะครับ ออกมาเล่นนามื้อนี้นะครับ บ่ได้ออกมาแต่โดนแล้วนะครับ ก็เลยออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกมา ก็เลยได้มาเบิ่งจักมื้อก่อนนะครับ พาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวนเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ สะอาดหูสะอาดตา แปนหูแปนตาดีคือเก่าคือเดิมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราอีสานนะครับ ก็แห้งแล้งในจักหน่อยนี่ล่ะ อ่ะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องครับ คลิปนี้ สลามา มา มา ว่าสิจบคลิปแล้วได้พี่น้องมาเบิ่งก่อน
พอได้แต่กินกับตำบักถั่วอยู่ว่าซั่น พูดน่ะ พูดน่ะ
โอ้ บักหลายตัวหนึ่งตัวนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ออกมาหน้ามาเอาปลา
พอได้กินกับตำบักถั่วอยู่
เออ อ่ะ ไป บาดนี้เมือพี่น้องครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเร็ว ไปเร็ว